เขาถือเขา
ซื้อข้าวเอาแนวกินกับมันได้เอาหยัง
ก็ขอก็พริกนั่นแหละ
เออ
กินบักพริกนะ
หากบหาเขียดไปนะ
เราก็เป็นหาอยู่บ่น้องเจ้าน่ะ
เป็ดอยู่
คำว่าฮู้จักหายังว่าหาให้อยู่ในกินยิงกระปอกกระปอมเนาะ
เออ
ยันว่าเราบ่เคย หมอนี่ไปเล่นกับไผหมอนี่นะโตไปเล่นกับไผส่วนหลาย
ไป
มีบ่หมู่
ข้องเป็นได้กระปอมนะข้องเป็นบ่กระปอม
โอ้ยมันเป็ดมันกองกระบอมใหญ่แล้วมันเป็ดมักแปงยำกระปองจังน้อยเต็มคลองเต็มคลองเราเป็ดเด้อคุกกระโปยังเป็ดมันจะว่าบ่เป็ดอืม
อืม ข้องไว้ให้ลุงเด้อบัดยามมาเด้อ
อืม
ลุงสิซื้อเอาเด้อ
ยามมันซีดันหาจังน้อยแห่งใด
จักหน่อยมันยาหนาวนี่ลุงสิซื้อเอากระปอม
อืม
จะหาไว้รถ
อืม
หาก้านเขียดน้อยไว้อีก
ไปหา
โดยไปแล้ว
ไปหาแถวพี่พิชานี่บ่
บ่เอาได้น้ำผีพิซซ่าเนาะ
บ่แล้วเที่ยวห้วยนี่แหละไผสิเที่ยวชาไผสิมาเอาพีประชาก็บ่กินได้คอยเฮ็ดกินได้ว่าคอยบ่กิน
เออ อืม
ยันว่า
บ่
พอเวียงมาแต่ไกลเอาน้ำผีซ่าแล้วเราที่ว่าจอย
มีแต่ อันนั้นมาโน หลักหัวเลยคอยโดยหลักหัวไปตัดบ่
เออคันลักหัวมันยามันดอกลักหัวเนาะ
เดี๋ยวนี้เขาหายแล้ว
อืม
อื้อเขาหายตัดเท่านี้ค่ะเราพอจากได้ผักคอยเฮ็ดอีกส่วนออกทางนี้
ให้รถให้รถ
ทางนี้ก็ได้สองสามคนเออ
อืม
อืม
มื้ออื่นพาคนเกิกไปอันนั้นไปเอา
อืมแบกคนคือกันแล้วก็แบกอยู่ได้เลยหรือว่า
ไปแบก ไปแบกขนาดที่คนเกิกถึงตัดให้เราเราแบกเนอะ
เออ
มามาก่อนเดี๋ยว
อืม
นะฮะ
เออก็ได้เอาก็ได้ก็ได้
ประกาศคันชม
อืม
กินจำเจวเจวเกียดน้อยยามเขียดหมู
อืม
ยอดได้ค่อย มาทายเห็น โอ้เตาแป้งไปก้านกระปอมหยังโอ้ไปซื้อโคมมาอีกบ่เลยไปก้านคือสิได้ให้แล้วหน้าบ่ได้บัดนี้เนาะ
โดยมีแต่คนจะกินดอกเพื่อนนั่นกระดอกเพื่อนนั้นกระดอกเพื่อนนี่กระดอกเพื่อนเขากินควายปล
อ๋อ
มีแต่คนอยากกินดอง
า
กินคุ้ยผู้กินดองน่ะ
ชัก
เออ
เออ
ผู้หญิงหรือผู้ชายเอาส่วนหลาย
ผู้หญิง
อ๋อ
ผู้ชายไหนผู้หญิงไหนผู้หญิงชอบ
ผู้ผู้ผู้ชายก็กินกล้วยคือกันบ่
บ่กินงู
อ๋อคำผู้ความผู้หญิงเนี่ยกินกล้วย
โดย
กล้วยนี่กล้วยทั้งเจ้าว่าบ่มาให้น่ะ
ผู้ชาย
เออ ทางผัวแหละ
อืม ตอนแต่ชุมเจ้าตะกี้ก็กินกล้วยคือกันบ่
กินควายแล้วมีแต่ควายนะงัวบ่มีนะ
ควาย
เอ้าบัดนี้สมมุติว่าผู้ถึกหาผู้บ่มีได้ใส่บ่
บ่มีนี่ไปหาแล้วไปซื้อเอาลูก
ไปหาชื่อเอาแล้ว
เออ
มาลูกเฮ็ด
บ่เฮงเด้อเจ้ามีแต่ลูกชายช่ำเนาะเจ้าจะเอา
เจ้าแล้ว เออ เจ้าไปหาแล้วแหล้วคุย
เจ้าจะเอากล้วยมาใช้บัดมีแต่ลูกชายช่ำเจ้า
บ่มีโอ้ย
ฮะ
บ่มีควายก็ไปหา
ไผสิไปหาน่ะ
แล้ว
เจ้าสิขายหยัง
บ่มีให้เราหาเลยเราใหญ่แล้วให้คอยหาคอยมือไว้เก้
สาวนะไหม
บัตรอันนั้น
หอมหอมเปหอมเหาะ
มวย
หอมหอม
แม่เป็นคนหาแล้วลูกชายก็ใหญ่หมดนี่ว่าเอาหมด้ทุกคนนี่ตายแม่
โอ ย
มีแต่ผู้ชายช่ำเนาะ
ตาย ฉันไปชูเอาค่ายหาเงิน
ไปสู่
เจ้าว่าอั่นบ่าวโชโรเราบ่เอาเมียก็เจ้าว่าเราคืออุกน้ำคุ้ยนี่ไปจัก
อ๋อไม่อยากจะเพิ่งนะลูก
เด็กคือดูน้ำควายน้ำงัวดิ
อืม
จะปล่อยบัมบี้
เพื่อสิหาให้หมูกิน
เอออาเลยเฮ้ย
หมอ
ถึงอะไรดีกูอันอาลูก
บัตรเงินอีกที่เนาะรวมนะ
โอ้ยสิบสาวลาดไม่ห่างสิบสาวลาด
เบิ่งเด้อเบิ่งน้องร่มเด้อ ทางน้องร่มเด้อ
ลำลูก
บ้านเดียวก็ฮอด10 20ล้านบ่
สาวลาด อันนี้หันเอาเฮือนอันนี้นี่เฮือนครัวเราตายตายแต่แต่แต่กรุงเทพคือบอกแต่ไทย
เฮือนอันนี้นะ
เออ
เฮือนใกล้ๆนี่
เออผัวนั่นก็เฮือนแม่เราไปกินดองอยู่เฮือนแม่เรา
อ๋อ
ไม่ผัวเราตายแต่ไทยพวก
เราเอาผัวใหม่
เออ
อืม
เงินแพงชาวหาลาดเด้องัวครบรบควายงัวสองโตว
งัวครบ อืม
สามโตว
อันนี้คือว่าเราไล่เฮือนก่อย้อนไปหาเงินอยู่ไทยบ่น
เอออยู่ไทย
อ๋อ
เอาโกยของอายเถอะ
หาเงินอยู่ไทยได้ได้เฮือนก่อ
เออ
ก็เอาผัวในบ้านอีกคือเก่า
เออ
ตะกี้ก็เอาในบ้าน อืม
กดจะตัด
ถือว่าเราก็เป็นคน
อืม
เก็บเงินอยู่ได้เนาะ
อันนั้นอยู่ได้เนาะ
อืม
เก็บเงินอยู่ได้จนได้เฮือนซำนี้
อืม
ดูแลปิดจมูก
โอ้ยเพื่อสิได้ซำนี้ก็จะว่าเท่าไรนี่
ว่าผัว ตายอันนั้น
ฮะ
ตายอยู่ไทยเลยเขาเมือเขาเมืออันนี้ยาเขาอยู่บ้านทองกวาง เราไปหาเงินอยู่ไทยหั่นแหละ
อ๋อ
เราเฮ็ดงานหยังอะน่ะ
ว่าอยากเขาบ่ได้ถามตัว
อืม
จะงานหยังผู้ชาย
เขาก็มาฮอดเจ้าอยู่บ่
เออ
เขากินดองนี่มาฮอดอยู่บ่
ฮอตเลย
อืมฮอดกันเบิดนะนำบ้านนี่เนาะ
อืม
เราเอาผัวคนแรกยังบ่ได้ลูก
ได้สองคน
กลัวเดี๋ยวจะมันกลัว
สองคนคือยังแพงอยู่ฉันขะดองก็ได้
โอ้แพงเหรอ
แม่ห้างแพงกว่าผู้สาวบ่แม่ห้างนี่
โอ้ไม่ห่างกับแพงเด้อ
เออ
พาถ้าเขาอยากได้เขาเอา
แม่ห้างแพงกว่าผู้สาว
อะ
บ่แม่นแพงญ้อนเรามีเฮือนมีหยังแล้วนี่บ่
เออบ่อยาก
มาเอาได้แล้วอยู่เฮือนอยู่หยังโลด
อืมออกไปเป็นคนขี้ดื้อขนาดออกไปเปิดอ๋อได้
อย่าดื้อเออ
ไม่ใหญ่บอกเมียก็จะเจอ
เออ เอออย่าดื้อ
ใช้น้องเจ้าน่ะบ่เป็นป้าน้องหรอบ่
ราคาอยู่
ไปว่าไปอยู่นำไอ้เกิงนะ
อือฮึมันหนาวพี่น้องเนาะนั่งอยู่ใจก็หนาวอ๋ออันบางบางคนน่ะหลายบ่อยพอ
เออ
อ๋อเพิ่นร่วมกันอยู่หั่น
อร่อยอร่อย
เอออ่าไปกินอันนั้นแล้วกันเอาลูกตายากันไว้
นะ แม่
ไป
เจ้ากินดองบ่
เออ เขาให้เขาเอาโตเอ้ย
อ๋อเพิ่นเอาตู้
เออ
ชาวสิพรชาวพรวิไล
มื้อใดน่ะ
มื้ออื่น
ก็พ่อต้องพ่อ
มื้ออื่น
เขาแต่มื้อนี้แหละ
พ่อ
อ๋อเริ่มกินมื้อนี้
เอาพ่อไม่เคยพ่อ
อืม
เริ่มจากวันนี้แล้ว
อ๋อ
ไม่เคยพ่อ
บ่ฮู้ผู้เขาเฮือนอันนี้เขาเอาโต ไปพรไปกินเบียร์หมดมือเลย มือมือหืนมือหืน
อ๋อ
ชาวพรจะไปพรดิ
โอ้โอ้ยขอให้ไปพรแล้วเขาอยู่บ่ได้ได้สักโต
อ๋อ
ว้า
แม่เคยพ่อแม่เคยพ่อนี่แม่เคยพ่อ
ขอให้ ขอให้นุ่งชงแล้วมืออื่นบ่ฮือผู้
ฟ้อนฟ้อนเป็นบ่แม่เจ้าน่ะ
เอาโดย
โอ้เป็นขนาดไอ้เนาะแปลง
อ๋
มีใครเป็นใครพอ
ไปพรติมาแปลงพรติเบิ่ง
อ
นี่
ดูใช้พรชายมาเบิ่ง
เอ้าหัว
เออจังหน่อยโตใช่มั้ยนี่ขับพรติเห็นว่าเราพรใส่เจ้าแต่
บ่บ่ เตะ
แต่จะมีขนาด
แสดงว่า แสดงว่ามื้ออื่นกับมื้อนี่แม่นมาบ่ได้นะเนาะ มันมีเสียงตู้เนาะ
เออมาบ่ได้ละสิงโตเขาไปพรนี่ดองเฮือนนี่ไปกินเบียร์นี่เฮือนตังนี้
เออ
กินเบียร์อีกเจ้าน่ะ
อ๋อ
กินเบียร์เลยเราจนเมาเลยค่ะมันมัวประเทศชวนเลย
โอ้ยอย่าลืมลูกไหล
บ่แม่นไปนำผู้บ่าวเลยก็บ่จัก
บ่นะไปพร
อย่าลืมลูกไหล
เคยเคยพรมาอยู่มามวนมาพร
พ่อมวนพ่อ
พรละ
อยู่
ไปเบิด
พร
มวน
บ่ลูกกะไปเบิดบ่
โอ้ยมาได้ไปแล้วอยู่เฮือนนี่แหละ
เอ้าไผสิเอาจ้ะ
ไป ปักแป้งนี่แล้ว
ไป
นี่เพื่อนไกลกัน
เอออยู่เพิ่น
แน่แม่เจ้ายันเจ้า
เราก็ไปเบิกนัวไป
เรายันเห็นผู้บ่าวเรา
เราให้พรคอยนุ่งช่องไม่พรนะเฮ้ย
นุ่งส่งบ่
ไปโอ้
บ่ได้นุ่งสิ้นบ่
บ่แล้ว
จันสินเคเนาะ
อื
<laughs> จักหน่อยเพลงม่วนโดด
มชงคอยก็
เพลง
ชงคอยอยู่เฮือนคุณคอยว่าอยู่ทอง
เพลงมันโดดนั่นสินเคโดดบ่ได้เด้เนาะ
พร
เออ
พรกับผู้บ่าวบ่
บ่เหรอค่อยพอมากลางเว้นนี่แหละกลางคืนก็ไปอย่าไปลูกคอยนอนค่อยไป
อื มมื้อนี้
ลอยไปเลย
มื้อนี้ไม่ได้ไปมื้ออื่น ตอนแรงพูน
อ๋อมื้อน่ะตอนแลง
เออ
เดี๋ยวกลับมื้อฮื้อ
มีแต่ดองเลยเลยต่อต่อไปเลยเลยไปกินเบียร์เด้อ
ยองเรื่อยๆชาวพรดิ
โอ้ยมาได้เห็นหัดชวนมุกะมาจัก
เออวิดดองพุ่นแหล้วจังเฮ็ดกะ
เออดอง
วิดดองก่อน ไปซอยหมู่ก่อนวะ
เออ
ไปซอยทั้งกินไปซอยทั้งพ่อนนะเนาะ
อืม
แจ้งคนแล้วมาเนาะ
โอ้โอ้ยมวนทอดทอนโตกินเบียร์เขาว่ากินเบียร์กินเบียร์เฮ้ย
อืม
ปิ้งชิ้นมาให้ลูกกินอยู่บ่ไปนะ
เออ
เอออย่าลืมลูกเลยเฮ้ย
อืม
บ่แม่นได้พรแล้วลืมลูกติไปกับผู้บ่าวเฉยถามว่าไม่ได้
อืม
จักว่ามีผู้บ่าวจักนะผู้บ่าวนัดไปพร
ว่าได้ไว้เลยแล้วก็พรมวนคน ชมิงก็ยากประชังเราอย่างเลยเราอยู่เฮือนเลยชมิงเหรอล่ะอยู่เฮือนเด้อเราไปพอละมงเด้อถึงทึงทึงทึง
เอามา มาไหน
ถึงแสนละมักพรในสาวพรวิไล
อืม
โอ้โหค่อยพรเลยเลยนะดอง
คู่งานบ่เจ้าน่ะ
สงกรานต์ให้ค่อยพรบอกว่าเมาเบียคู่งานคอยค่ะ
อืม
มีติพรก็พรเลยเลยคอย
มักม่วนนะเนาะ
อืมเจ้าไปบอกเลยเจ้าไปซื้อเลยมันหอดดอง
เนาะเบิ่ง แต่มาพ้อก็เบิ่งอยู่เนาะ
เออ
เออ
เบิ่งสาวพรวิไลพรดิ
เออ ไปบอกเด้อมันหอดยำดองบื้อบื้อดอง
กระปะเพ ลำเบ
เพลงหยังจะมักพรนะ
เพลงยังก็พรได้หมดเพลง
ต้องบาย
เด้
ตังวายต้องบ่
ต้องหวายพอ
เอาไปแห้ง เอาไปแห้งขนาดอะพอนอลุงบงนอเอาไปงัดไปแห้งเป็ดเตแต่แต่
อืม
เออน่าเราเราเป็ดคือกันเด้อเอาไปตี
อืม
อันนั้นเอาไป
ยามฮอดฮอดยามหมู่ซื้อให้กินได้กินเนาะพอเนาะ
อืมกินเบียร์ป้อหมดสองลังสามลัง
เมาว่าเจ้าน่ะ
เมาไม่อันนั้นก็เมาเบียร์ปะหาลูกเขาว่าพอแล้วเฮ้ยคอยสิบ่คอยเมาพี่เลยเขาว่าว้าเขากินต่อสงกรานต์พุกินอยู่พุ
เมา
อ๋อ
ฝากลูกพู
ปะหาลูก
โอ้ยบัดนี้สาวพรวิไลสิปะลูกยันไปพรนี่แหละ
จนอยากห้ากินเบียร์ป้ากินเบียร์หนักนะเขาว่านี่กิน
อืม
กินพันกระปดใน เขาซื้อให้กิน
ผู้บ่าวบ่ซื้อ
บ่แม่นนะคนลิ้นก็
อยู่งานดองงานบุญหั้นแหละเนาะ
เออยังงานบุญนั่นแหละมันผู้เว้าคนลิ้นค่ะเด้
อืม
อืม
ถอยก็กินเขาซื้อให้มันเป็นเคยกินผู้เดียว
อ๋อคำว่าแบบว่าคำบ่ได้มีเวียกมีงานนี่คือว่าบ่ได้กินนะบ่
กินกับบ่ บ่ได้กิน
ถ้ากินแต่ยามเป็นเวียกเป็นงาน
โดย
เออ มันจั่งเมาเฉพาะจั่งเมาได้ถ้าเราบ่ได้กินตลอดเนาะ
อืม
อืม
ตายเนี่ยเนี่ย
อย่างอย่างดีอะสาวพรวิไล
เร็วเร็วเร็วมันฉันนะ
แสดงว่าเขาอั่นก็มักกัน
พร้อม พร้อม
ฟ้อนมักเอาตู้เอาหยังนะแถวนี้ก็เนาะ
มักเอาโตแล้วแถวนี้ไม่เข้า
แบบตู้ในบ้านนี่บ่หรือว่าตู้สิได
จ้ะ
จ้างมาทางอื่นบ่ลางเทื่อ
โต เขาจ้างมาที่โอ้โหคนมีมันคนบ่มีเขาว่าเอาโตไปพรเฮ้ยกินเบียร์เด้อเขาว่าพรเมื่อวานนี้เขาว่า
อืม
อืม
เออว่าอย่าเอาบุญเราก็พรคือกันเท่าๆแต่ว่าขนาด
เอ่อ
ก็เท่าขนาด
คอยจะจะหัวเรากินเบียร์ฟาดอย่างนี้นะท่านดองลูกเราเนี่ยนะ มีติดผู้มีผัวพรทางนี้ได้ผู้เฒ่าก็พอ
วัยรุ่นวัยรุ่นก็ฟ้อนบ่
วัยรุ่นก็พอ
อืมตอนเว้นก็ฟ้อนบ่
กลางเว้นก็พอ
ทางบ้านเราอะฟ้อนแต่กลางคืนเนาะ
พรกลางเว้น อืมอืมดี
มันก็ฮ้อนแดดได้ฟ้อนตอนเว้น
โอ้ฮ้อนฮ้อนเลยแดดเป็นไปจังบอกว่าอย่านั่นบอก
อืม
เราก็ได้ขนาด
เยอะจนว่าตอนคืนตอนเว้นมันฮ้อนแดด
อืมบอกพรกลางเว้นนั่นแหละ
เออบ่สนนำ
กลางเว้นเตอะสามโมงสี่โมงเขาปิด
อื
อืมตอนเขากิน เขาว่ากินมื้อนี้หมดคืนเลยกิน
คือตอนแรกมื้อคือว่าตอนแรกมื้ออื่นนี่กินเบิด
ฮอดค่ำ อืม
มื้อเลย
หมดมื้อเลยบ่ได้ไปไส
ตอนเว้นเนี่ยก็ ตอนเว้นกินอีก
กินเองหมดเว้น
ฮอดค่ำนะยาบัด
บอยระยา
เอ้า
ฮอดคำทอดเลยเลยคำมันเทื่อเขาเล่นนมมันชะใจเขาว่าแล้วนั่นจ้ะ
พอนะชาใจ
โอ้
กิน
ฟ้อนให้สะใจ
เออ เออ
กินจนหมดคุ้ยตัวหนึ่งพุ่นแล้วติ
เออหมดควาย
เบิดเด้อบ่อันจีนควยอันเพิ่นขามื้อนั้น
หมดเลยหมดเลยเลยแต่ว่าน้อยหนึ่งเขาเว้า
เอ อ
ตัวปลายหมดหลาย
บัดนี้ไปช่วยเขาเท่าไหร่บัดนี้
ขอยมันมีเงินสิพันเขาว่า
เออสิพันแหละพรบัดมื้อ
อืม
เต็มที่เลยนะเนาะ <laughs> สปีด
เต็มที
สปีดได้แซวเฮือนนั่นเฮือนนี่บ่
อืม
ผัว
ดองต่อต่อเลยเลยล่ะ
เฮือนผัวอยู่ทางใดเฮือนผัวเพิ่น
ควรผัวทางนั้น ทางบ้านกลางนั้น
อ๋อ
อืม
คนบ้านเดียวกันนะเนาะ
เออ
ส่วนหลายคนบ้านเดียวกัน
โดยสาวแดงเป็นว่าผักประกาศเราล่ะ
จังว่าเด้อ
จะเบิ่งเลยชวนเรา
เฮาไปมื้อนั้นนั่นเราเอาเพื่องพวกเนาะ
อืม
เออ
เด้เฮาบ่ได้เข้านะมื้อมื้อชุข่อยเมื่อแต่นี่กับเจ้า มื้อเจ้าอันปลูกมื้อนั้นน่ะบ่ได้เข้าเมื่อเข้าสวนเราไปมื้อนี้แล้วสิเข้าไปเบิ่ง
เออ อืม
เข้าไปเลาะเบิ่งติ
กระโดดเคยหลับมึงอะอะอะ
เจ้าบ่ได้ไปบ่ฉัน หาน้อง
เออเออเจ็บนะเจ็บนะ
ไม่ได้ไปยากเลยเลย มีแต่ดองเลยเลยเลยแฮกไม่ได้ไปไปเฮ็ดกินนำเขา
น้อย
อืมไปช่วยเวียกเขา
ไปช่วยเวียกเขาอยู่บ้านเดียวกันเฮ้ย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เออ
ตอนเช้าแล้วไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำแต่เช้าบ่
เออน้องเขาน้องงามแต่เช้าได้บุญกินควายไม่ได้อยู่แล้วบุญ
อืม
ควายตัวหนึ่งนี่
นั่น
ควาย อืม
อาจารย์กาวสัตเลียดุมดิ
ส่วนหลายเขาเฮ็ดแนวใดกินส่วนหลายแถวนี้
เขาเฮ็ดลาบ
เตี้ย
เฮ็ดลาบบ่
เฮ็ดนอนเผียนอนเผอะ
เตี้ย
อืม
อืมเฮ็ดคือกันกับทางบ้านเราแหน่เนาะ
อืม
มีคนห่อมือให้ลูกอยู่บ่
มีอยู่ตกเอา
ฮะ
ตกอ่อน
สองถ้วยชามถ้วย
ตกไม่ยากดำ
อ๋อ
มีเราเอาให้ลูกแน่จะสองสามถ้วย
เพ
โอ้ชอบช้ำถ้วย คือหลายแท้
โอ้หลายเลย
มัน
เอานะ
มันก็หมดของเขาแล้ว
มาหมดดอกสองสามโตก็ควางัวอีกให้มัน
อ๋อควายมีควายแล้วก็มีงัวอีก
มันหมดบ่ เออ
อืม
ค่างัวเลยลางเทื่อมัน
มันบ่พอบ่อืม
แนวไรก็แนวเด้อปลูกอันปลูกตัวผักเถิมนี่ก่อนเ
อืม
เอาก็เอาไปเอาเอาเอา
พราะมันสิตายตัวนี้ ผักหอมนี่ผักหอมไปเรื่อยผักอันนั้นน่ะไว้ก่อนวิกงานเดี๋ยวเจ้าจังปลูกมันบ่ตายดอกตัวนั้น
ผักอันนี้เออ
ปลูกตัวนี้ก่อน
ผักอันนี้
เออปลูกตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันตัวนี้ค่อยลกเอามาเช้านี้ได้นี่ลกมาใหม่ๆได้นี่
เออ
อืม
เจ้าหน่อยเจ้าก็ไปปลูกแล้ว
จะทำมาเทม
อย่าหยอกน้องลูก
มันกัดมือหันน้องนี่
อย่าหยอกเมื่อจังไหนลุงปาดได้นี่ลุงปาดทำได้นี่
ป่าลูกก็ได้กินมะขาม
กินในกินในมัน
อาลูกนี่คือมากินมะขามว่ะ
บ่ได้กินแล้วกินแล้วเขามาชมบ่ได้
เออ เออเลย
ในมันเลยปอกกินในมัน
อืม
หน่อยอืมอืมพ่อก็บอกว่าหยุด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 มาหายมันหยุดมาอ๋อ
อืมแสดงว่า
หยุด หยุดบอกมาสิเดว่า
เจ้าเริ่มสิเริ่มสิ
อายคอยว่าแห่งเวทดอกแห่งเราไปเบิ่งนาแชงอีก
อ้ายอ้ายเจ้ามันบ่ว่าสโลมันบ่
โอ้เราว่าโอ้ยคอยไปเบิ่งนาแชงอันนี้ติดองคนตอตองคอยเรื่องถือคอยว่าบ่ได้ไปแล้วเรื่องถือคอยอยากรู้คอยว่านะนะไปเฮ็ดซอยข้าวอันนี้ไปเฮ็ดซอยข้าวแล้วเล่เมื่อกี้นี้ฮะ
อืม อืม
ไปอยู่พูนเขื่อนดองค่ะ
เจ้าเจ้ามาแต่เฮือนดองแล้วมื้อนี้
แหม โอ้
อ๋อ
จอยตายนะไก่
อย่าเห็นน้องลูก
จอย
อย่าเห็นน้องอย่าเห็นน้องอย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน อย่าเด้ออย่าดื้อเด้อ
แฮ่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 นะไก่เอ้ย
อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ
กูว่าเอ็มแล้วแล้วเปลี่ยนไม่ปะ
แต่บอก เอาไปเด้อป้านะเอาไปเด้อตรงกลาง
หมอนั่นไปกับไม้
สิพากันไปใช้บัตร
โอ้ง่ายเนาะ
อืมอืมอืมเอิดอ้อตะเนี่ยกูไม่เราก็
น้องกับพี่เลี้ยงด้วยมาจำปีเลย
อย่ากินช้อมมันทายาเนี่ยโอ้มันมันมาคลายคลำไปช่าง
ใครใครน่ะ
มันมึกขันก็ต้นก็โตได้หน่อยจะอย่ากินอืม
คันเบิดกูคนบ่นี่กะ
มวยกับเจนมึงดิ
ป้าบดกูคด
ไป
อืม
อย่ากินชอบมัน
หนูค่ะค่ะค่ะ
เมื่อกี้นี่คือว่าเห็นอยู่ห้วยพุ่นกินนี่
อืม
ไปอาบน้ำบ่อืม
แต่นะยังจอยจามปีลเนาะตอนจ่าคือว่า
พอพอจะกินจะกิน
โอ้จอยลูกชูกิน
คันน่ะ
บอกทำไมหยุด
บอกว่าสิกินแห้งกินเลยติ
อืมอืมลูกคอย
บอกมึงหยุดมึงตายเลย
มันใกล้มันอยู่โฮมต้นมะขามเนาะ
มันหล่นเลยเนาะ
อยากกินมาข้ามมานี่นะไอ้ตะไปจอยจามปิล
อืม
ตัง
จอยจามปิล
กูตา
ติเบิ่งดุคันเต็มทองเลยคันนั้น
ตุ่มหลายก็หมู่ว่าหมอนี่หมอได้หลายก็หมู่
ต้มลายต้มลายกาโมน่ะ
หมออย่าหยอกกันครับ
อืม บ่ดื้อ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 กินหำคันนี่
เจ๊เจ๊มันดื้อขนาด เห็นหมอป้าลูกคอยในขนาดเรื่อยๆๆนะ
เดี๋ยวจะไปจับไป อยู่น้ำไอ้เกิงนี่
เอาเรียกไป
เจ๊เจ๊เธอหมอเฮ็ดบ่
ใส่ไม่หมวกนะใช่ไหม
ปะดะเด้อปัดปัดอันนั้นเออให้มันขึ้นปกมาคางมันกี่ดื้อขึ้นเด้อขึ้นเอาหาลูกเด้อ
ใส่หมวกไหม
มาให้ได้ยินเอ้ย
ไปเด้อ
พอแล้วพอแล้วลุงยังกินบ่เบิดอยู่ขึ้นมือนั่นกะตกนะฮัม
มันจะกินเองมัน
อย่าอย่าอย่า
ตกไหน
ยามันมันจะกินเองมัน
ก็ไปจิจิอันขึ้นกกขามมาห้องมันหมอพัดชัยมานั่นกับมันปิดช่องย้อนคือถ่าย <laughs> ขึ้นถ่ายออกตุ้ยนั่นขึ้นกงไม้นะมื้อนั้นน่ะ
เออ เออ
เจ็ดเอ่อเจ็ดมือผู้มันเฮ็ดมื้อน่ะ
อืม
จ้าน้องเด้อ
เออ น้อยหนึ่ง
น้อยเดียวหนึงหมอหมอจี้ใช่กะมันเป็นรถจำมันเขาไทยพอเพจไทยเขาขึ้นนักไฟนี่ยังตอนนั้นน่ะ
อืม
ไปคืนเอาไว้นะนะมันจอยจ้าเด้อเขาชิมุโฟก
เอาก็ อืมอย่าไปเฮ็ดเด้อมันเฮียเด้อ
เห็ดชูนั่นนะกันจอยจ้านะ
อืมเจ้าจะไปปลูกบ่จะไปปลูกบักเจิมบ่มีหมองปลูกได้สิไปถ่ายเบิ่งนี่
ที่พวกข้างหน้าปวดคุมไหม
ไปไปปลูก
ไปไปพกไปไปพก
นี่แหละพี่น้องเอ้ยอืม
ของวัวจะจ้าอะไรพอที่ไปโปก
ได้พี่น้องเอ้ยเนาะทางสาวพรวิไลลูกเพิ่นก็หมุนไปเรื่อยๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโอเค พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อแม่ๆ FC ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมเนาะช่องเบาจ้อย Channel พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าช่องพ่อน้องปาล์ม Channel พ่อน้องปาล์มบ้านเฮา.